สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาพัฒนาหนองน้ำประจำหมู่บ้าน พุ้นรถผู้ใหญ่เพิ่นกำลังขนไม้ไป เพิ่นสิไปเฮ็ดป้าย พี่น้องเฮากำลังขะมักเขม้น มีเลื่อยตัดหญ้า มีเครื่องตัดหญ้า นี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ นี่ปิกอัพคันหนึ่ง พี่น้องเฮากำลังทำงาน พี่น้องเฮากำลังทยอยออกมา บ่ทันหลายคนปานใด หมู่หนึ่งก็กำลังสินำคนออกมา พวกแม่ครัวเพิ่นก็กำลังเฮ็ดแนวอยากแนวกินอยู่ในบ้าน สวัสดีครับ หนองน้ำประจำหมู่บ้าน บ้านที่ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าทะเลเขาหลุบเหรอครับ นี่เขาหลุบ นี่เขาหลุบที่เหลียวเห็นอยู่นี่ หม่องเห็ดเกิดหลายๆ ช่วงนี้เห็ดก็เกิดหลายอยู่ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็มาเก็บเห็ดกันหลายช่วงนี้ มื้อเช้านี้ คนก็หลายหลาย แม่บ้านผมก็มาเก็บนำหมู่อยู่ แต่ผมบ่ได้มา ผมพาไปนาอยู่ แม่บ้านผมก็มาเก็บก็ได้หลายอยู่ เนี่ยเขาหน่วยนี่แหละ เขาหลุบ เขาหลุบภูเขาไฟ นี่อ่าง อ่างบ้านเฮา อ่าง <laughs> เดี๋ยว ขอเวลาอีก 2 นาที เดี๋ยวสิไปเฮ็ดนำ ขอถ่ายคลิปคราวเดียว <laughs> ถ่ายคลิปลงยูทูบ พี่น้องเฮากำลังขะมักเขม้น มีผู้มี บางคนก็มีมีด บางคนก็มีเครื่องตัดหญ้า ไอ้ที่มาเฮ็ดไปครั้งก่อนนั่นก็ แต่เดือนก่อนก็มาเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วครับ แต่กี้มันฮกๆ เด้แถวนี้ อุ้มน้ำหลาย บัดนี้เพิ่นพากันมาถางออกเทื่อหนึ่งแล้ว เทื่อก่อน บัดนี้มันเกิดขึ้นอีก มันโป่งขึ้นอีก เลยพากันมาเฮ็ดอีก เพิ่นทำความสะอาดคูหนอง แล้วก็มื้อต่อไปก็สิได้เอาพันธุ์ปลามาปล่อย นี่ครับ นี่ครับ หนองน้ำบ้านเฮา มื้อหลังสิได้เอาพันธุ์ปลามาปล่อย มื้อนี้พัฒนาไปก่อน พู้น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอารถเกือบแก่หลักป้ายไปทางไหนมีที่ดี เดี๋ยวผมสิได้นำเพิ่นไป พี่น้องบ้านเฮาก็ มาบ่ทันหลายคนปานใด เดี๋ยวผมสิได้ไป เฮ็ดหลักซอยผู้ใหญ่บ้านก่อน ให้พี่น้องหมู่นี้เพิ่นก็ถางอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดหลักซอยผู้ใหญ่บ้าน นี่หม่องนี้มันเป็นที่ ว่างเปล่ามาหลายปีแล้ว เกิดต้น คันม่อนต้น หญ้าไมยราบ ต้น น้ำต้นหยังมาหลายปีแล้ว ปีนี้เพิ่นเลย สิมีการปลูกต้นไม้ เพิ่นสิหาต้นไม้มาปลูก จัดเป็นศูนย์เรียนรู้ นี่พากันนั่นล้อมหนาม ตอกหลักล้อมลวดแล้วเมื่อกี้นี่ คุณผู้หนึ่งยังตอกอยู่พุ่น ไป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 กินข้าว มา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการพัฒนา ได้เวลา พักเที่ยงสวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
มากินข้าวนำกันเด้อ
บรรยากาศโดยรวม มื้อเช้านี้ ไปถางป่าหนามอยู่ข้างคันคู สักต่อมาก็มาล้อมลวด สิจัดสวนต้นไม้ หาต้นไม้มาปลูก ตอนนี้พักเที่ยงกำลังพักเที่ยง กำลังพักเที่ยงพากันกินข้าว พี่น้องเขากำลังสิกินข้าว อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องทุกคนสวัสดีครับ กำลังพักเที่ยงพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องเขากำลังพักเที่ยงกำลังตำบักหุ่งคุณแม่ครัวคุณกำลังตำบักหุ่ง
เด้อมาเด้อ
ตำบักหุ่งตำแตงข้าวผัด มีหยังกินเนี่ยเนาะ
หลานก็ไปกินข้าวผัด
เบ้ยพี่ตำบักหุ่ง ข้าวผัด ครับผม
ข้อยก็เห็นเจ้าถ่ายรูปอยู่หันเทื่อนึงแล้วก็มาเห็นถ่ายอยู่นี่เทื่อนึงก็จะหันก็ไปใส่
มาเฮ็ดลวดหนามอยู่นี่ มาเฮ็ดลวดหนามซอยเพิ่นมาจัดแล้ว
บ่แม่นฮอดเวลาถ่ายรูปเจ้าก็มาบ่เนาะ
นี่ก็น่ะไม่พี่ก็ว่าเหมือนแม่ตาเหมือนแม่ยัง
บ่เห็นใจอยู่พูดหรอกแล้วก็แล้ว
พี่น้องเขากำลังพักกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิได้ไป เฮ็ดอีหยังอีกเนาะบาดนี้ผมบ่ทัน ได้ถามหมู่เพิ่นยกกินข้าวแล้วค่อยเฮ็ดหยังต่อ อันนั้นก็ลวดหนามก็ล้อมแล้ว ตอกหลักลวดหนามแล้ว เอามาพักกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง ได้เวลากินข้าวเที่ยงพอดี เอา คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ พักเที่ยงกินข้าวกันสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ